ครัสบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น,อนอ้องเบอร์สกุลสุโคนเด้อวันนี้เขากับซีฟามาเมฮิตเมียงเมือง,มงหลวงเนาะพี่แม่เนาะเป็นคนเฮ็ดสบายกล้องเนี่ยแม่สบายกล้องส,สบายดีพีแม่เรามาเตวียงเนาะเรามาหย่างมาบุญทรงเฮือเมืองโค้ง,งกับมะเวยงัญญาเลยเราก็เลยซีฟาร์เมฮิตเมียงเมืองหลวงใหงเ้เขากินมีขขาโคบเนาะส่วนประกอบมันกล้วยธานีผักสลัดแล้วก็ เฟืองมาจิงไคกรดินเนาะคก็จะไม่จมันมัิงสิบเียวเอาไม่ไจะาจุดไม่ใหตเบนะจุดของมแม่จุดจนิ่งันตังดาษนี่ค่มะดาษ่มมนุ่นเอเ้อ่นต้องเกมมานี ไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยืนนมวลืนป่าไปอยูู่นเดียวไอ้เอ้ยอีครับตามับครบแล้วนะตามจมันหมุนหรือ่นลองลืมลืมสบายถึตอนหน้าเอาี้คาไปไ ข้วโพเขาขาดจิตไปเฮ็ดเกลืองมาขวดใช้กันมันเป็นเมี่ยอนอนพี่น้องสามเพจนี่แม่ย่างละเ,เมอ,อแล้วก่อนจ้าแล้วก็เริ่มเฮ็ดหน่อยเจียวน้ำตาลฮะก้อยราบเจียวน้ำตาลนะพี่น้อง นโอ้ยขายเลีกเห็นบอรูบอออีเมล่ะไม่ยังไปขายเรียกก็เกลี่น้ำตาลเพราะมันแดงก่บน้ำตื่นมันออกน้องกินนี่เพื่อถ่ายก็สิไปขายเลีกหายพ่อทำเติมตาไปหน, oh นึ่งน้ำตาลอีกใส่ชิ้นเป็นหวานให้หนึ่งเลยแต่ว่ามีอย่างนี้ต่างหวาน ว่าสาย่แล้วก็ได้ไดเนตะกูพาม,มีน้ำตาลอยู่แมนไม่ๆอีกจะไปคอยน้ำประแดกใส่ฐานฝนกันนะไปเรียกกันครั้นึ่งใส่ไปใส่นี่หอมแล้วพี่น้องอมันก็ฝนละแม่แล้วก็ใส่น้ำประแดกไอ้แก่โอ้ยไปสายไล่คือของของลูกเกี่ยวบางอันไม่ได้เป็นเด็กสิ มีหลายสูตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางที่ก็กระตุกเอาซื่อๆกับนี่จะไปห้องมาเกี่ยงของลูกแม่นเจียวเจียวน้ําตาลแล้วกับบักเรนมาใส่บักเรนนาแล้วจิงเอาอันเขาควบมะขวะใส่แมกกาเสบเคดกินกับอีนี่บางสูตรก็ใส่บักเขื่อสูตรเท่ใส่ใส่หนักก็ใส่บักเขื่อตุ่มบักเขื่อตุ่มแซ่เข้าไปแล้วนวดหรือเปล่า พอทานเนอะได้แล้วไปดิอืมอ่าชิมก่อนนึงเดี๋ยวสะกิมแม่ก่อนนมที่จริงแม่มาตื่มกาจิตเลยอุ้นตาอย่างหอยเนาะน้ำตาเนี่ยหันกระวานนะห่วแหละที่ปวลงเลยบอกเดี๋ยวพอถานมันอุ่นเอามาใส่นี่เสี่ยวสูตรใดเอาหน้ามีเทส่หมออย่างกับคนเอาอ่า ดอยอ่ะนะเย่ใเลยบ่เออ๋ยแบบผ่าอุ่นก่อนจริงทีคแค,ค่เมนข้า,อาเอาเขาแหงมะกวานหันข้าเอาเทใส่จอยไม่ฟูๆติแมๆอยู่เยอะมันเหนียวเกลือไงขคนเกลือเห็ุแบบบ,าบ้านๆนะพี่น้องนะพอดีแหละหนาหาก้าวใช้พอดีละ ว้ว่แก่เจ๊พอดีนี่แม่แม่ลืมกระเทียมบ่กระเทียมมแม่เขาเกียวใส่ตังหาเวลาหันตักใสหม้อแล้วกระเทียมใส่ตังหาใส่น้ำเีย้เอาเอผอมไปมันมันเหนียวขด นะ้ำจักสวยๆไปเนี่ยน้ำเลยบม่ได้ปิดกล้องพี่น้องกะสีมืดๆในในครขวดเห็นหุงอยู่บ่ดึเห็นเห็นบ่ขวยนี้พอบอกขึ้นมาขวยใหญ่พอดีเบิ้งเบิ้งจะเอาขวดพอดีพอดีแม่เยังสิไปเกี่ยวกับเกลี่ยมาเลนี่เกี่ยวเกี่ยไป แยเจียกะเทียมอยู่ี่กกแนี่แม่แล้วเจียยกะเทียมมาแล้วเจียยเองเนาะพี่น้องมันจึงหอม,อมซื้อเขามันบวหอมแล้วปะเจียวแล้วกับมาใส่หอมอิลีพี่น้องหอมเตีดักอย่างเด่นีนา่าตาเป็นตะเซฟเนาะไทยใต้บุคคลได้กินเพราะว่ามันเป็นของเมืองหลวงหลวงพระบางของทั้งหนึ่งอเนาะพี่น้องเนาะีแม่แล้วกับคนไทยใต้แล้วกับเมียได้กิ่นอะแม่ไปเดี๋ยวลูกเคกขวบเบิดเลยเนี่ย เขาคั่วเปหาเนีเออบอกเฟืองถึงขอย่นีกรายหน่อยกัอดมักนีกัทนี้วทนี้หมักเฟืองพวสิ่งค้เนี่ยกัดินเด็กๆกดินใสยังสิด้ยโอ้ยบวงกึ้นกาใหญ่อาการอาการนหน่อยไหมอคนกินเอาพนเอาเนะอือมีนมกัมึงนนะวันทาก่อนอไได้้ ซีมมันเป็ไนไงแห่กินหรือป่าแม่กินเองก่อนยังอนอสังาเก่งไหอ่ะหายาซีมเนาะเอ <c oughs> าออก <c oughs> มาเปิดว่าตัวนี้นี่เ <c oughs> มื่อกินเมี่ยข้าเมียงหลวงพระบาง เมืมกี้ไม่ยังไงไม่ยังไงไม่ยังเคยกินเนาะไม่เคกินปลาเนี่ยยงรู้มันไหนวให้กี่พูคือว่าตื่มนะ บุบินาตบดีก้องเนี่ยเยะแยเส้นจไดทันเส้นสนเด้เพกี้บ่่หมเห็ดเซบอยู่บเยืใเกินเอยๆได้น่มียางเมืองหลวงเนาะเมยงหลวงเพราะว่าเมียมะเขือนะเซฟแม่เอ้ยเมียมขือเอาเขือเป็นเมียงไทยเสย อืเคลื่อนเซ็ตแล้วเซ็ตคืออะไรอันนี้มันใช่เอาไปพันให้พอต้องเกมกินขอใจได้ขอใจได้เอากินจงีมๆกีนะได้ยินแทนเขาเแ่นน่ชิมไข่ใส่ไ่นหมหมักออชิไข่กไปหาของปัญหาเนะ

อด่าลูกกับญาติกินเป็ดคำค่ะอยากนะอยากงามละเยอะไหมอ๋อมันมีวงมหมดความเซฟเน่เนะเนอก้มามเ็ดรอขาบ้านเปลี่ม่รอเบื evet ่อขนหเราเน่ส well ิ้เนีล้วดีเลยอ่ะนเราแล้วอะอเอสีมเป็ข้าวมันไงดอกเหมี่ยมันหว เมืองหลวงเหมืองมึงหลวงเมียงเมียงเมียงเมยงจาเมียงเคยกินยี่ห่อแล้วเนี่ยแต่ก็ซื้อกินนกเนีนะนั่งกินนกหันมาใช้ในตลาดมาโอ้ยบ้าจังบากฉะาอกระอดออกเฟสแหงใช่ยี่ม้อหลวงหันยี่ม้อหลวงหันซามก้อนสมพันทำแบบพายมีเบียง